วิววรรณรทเปิดสาเหตุเลิกเจษรับอันฟอลโล่เผยเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้ หลังจากที่นักแสดงหนุ่มสุดฮอตเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ได้ออกมาเปิดใจว่าปิดฉากรัก4 ปี กับนักแสดงสาวสวยวิววรรณรทลงแล้วก็เจอกระแสถล่มจากชาวเน็ตไม่น้อยค่ะ ล่าสุดวิววรรณรทออกมาเปิดใจให้ฟังกันเป็นครั้งแรก กับปมการเลิกรากัน สาเหตุเกิดจากอะไร การคบกันสำหรับวิว มันเป็นเรื่องที่คนสองคนต้องปรับตัวกันไปตลอดเวลา เวลาที่มีปัญหาอะไร ถ้าเมื่อวันหนึ่งมันมีการที่คนหนึ่งปรับตัวอยู่แค่คนเดียว หรือว่าพยายามทำทุกอย่างอยู่คนเดียวมันก็ไม่สามารถไปต่อได้ คนที่ปรับตัวอยู่คนเดียวคือใคร วิวเชื่อว่าวิวทำเต็มที่ที่สุดแล้วทำดีที่สุดแล้วค่ะ เรามั่นใจว่าสามารถปรับตัวได้แล้ว ใช่ค่ะ ที่ผ่านมาก็พยายามปรับด้วยกันในทุกๆเรื่อง เมื่อวันหนึ่งพยายามทำอยู่แค่ฝ่ายเดียว ก็อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ความสัมพันธ์จากนี้กับเจษจะเป็นเพื่อนกันได้ไหม ต้องใช้เวลานานไหม ก็ใช้เวลาค่ะสำหรับวิวไม่เคยที่จะจบแบบว่าถ้าดีน่ารักกัน เราคงรักกันอยู่ แต่ถ้าจบก็คือจบเลย